ก็ ไปเลยแล้วกัน โอ้โหทีเดียวติดคุณพระ
Wow.
ไปเลยฮะ ไปแบบโอ้ย โอเค ตัวสุดท้ายมาด้วยนะแบบนี้นะคูณ30
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
ก็สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกหมู่เหล่าทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผมนะนายหลุยไม่คุยให้มากความเช่นเดิมนะฮะวันนี้มีเกมมาแนะนำเช่นเคยครับ อ่ะอยู่กับสาวของเรานะฮะสาวบิกินี่ของเราครับดูครับว่าเกมเก่าๆแบบนี้นะช่วงนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาลองลุยมาลองให้ดูกันเลยนะฮะว่าแล้วก็กดเทอร์เบแล้วก็ ไปเลยแล้วกันโอ้โหทีเดียวติดคุณพระ
Wow.
ไปเลยฮะ ไปแบบรวดเร็วฮะไอ้หนุ่ม มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า โอ้โหสองตัวเต็ม อ่ะไปต่อฮะอีกสี่ทีฮะ หัวโผล่ขึ้นมาก็ต้องเต็มตัวละหนู เอาโหสามตัวคูณแบบนี้สวยงามฮะ จัดไปมันต้องอย่างนี้นะว่านเจี๊ยบว่านเจี๊ยบอารมณ์จอกันไปฮะอารมณ์จอแบบนี้ขออนุญาตนะฮะกดเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหสวยครับ อีกสองทีฮะ โอ้โห โอเค งามอยู่ อืมงามอยู่แต่ไม่ติดนะฮะ โอเคสามตัวเช่นเดิมหมดแล้ว โอเค ขออนุญาตกดเลยนะฮะ ไปต่อฮะ สวยสวยอ่ะอยู่กับเกมเก่าๆแบบนี้นะ โอเคไหลเชี่ยวมาแบบนี้นะฮะกดรับรางวัลมาฮะ แล้วผมคิดว่าเราขยับกันนิดนึงฮะ เยอะไปฮะ ไปฮะ โอเคนึกว่าจะติดอีก ส่วนใหญ่นี่ถ้าเข้าทีหนึ่งแล้วให้เพิ่มเข้าไปนี้มันจะติดอีกนะฮะ โอ้โหต้องแบบนี้ฮะผมบอกแล้วนะฮะ อ้าว อ่ะกดไปฮะ โอ้โหเงียบเงียบกริบ สวยฮะ โอ้โห โอ้โหคูณห้า คูณห้า งดงามงดงามฮะ กดรับกันไปฮะ อ่ะว่าแล้วนะอีก9ทีนะเป็นยังไงฮะ มาแล้วตัวจ่ายเป็นไงโอ้โห โอ้โห อันนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับกลางๆฮะ ไปต่อเลยหนุ่ม โอเค โอ้โห โอเค ตัวสุดท้ายมาด้วยนะแบบนี้นะคูณ30สุดยอดฮะ รับกันไปงามๆแบบนี้ฮะ โอ้โห ไหลกันไปยาวๆแบบนี้ฮะ กดไปเลยแล้วกัน หวานเจี๊ยบชื่นใจชื่นใจ อ่ะต่อไป 3-4 ทีนี้นะออกยังไงก็ได้นะฮะอ่ะเราชื่นใจกันแล้วนะชื่นใจกันแล้ว ต้องที่ฮะโอ้โหสบายตัวฮะ สบายตัวฮะ โอเค โอเค กดรับรางวัลไปฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็สบายตัวสบายใจกันแบบนี้นะฮะก็ขอตัวลากันเลยแล้วกันนะฮะ พบกับ ซีรีส์เกมเก่าๆแบบนี้นะฮะกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ